สวัสดีครับ ผมชื่อนายธัญวิทย์ เงากุจิก รหัสนักศึกษา 61109407209 สาขารัฐประศาสนศาสตร์ คณะวิทยาการจัดการ มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนครครับ ผมจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องบริษัท Heineken Heineken เป็นซีดเบียร์ 5% ของปริมาณแอลกอฮอล์ที่ผลิตโดยชาวดัตช์หรือเนเธอร์แลนด์ เบียร์บริษัท Heineken เป็นเบียร์ที่ขายในขวดสีเขียวที่มีดาวตรงกลางสีแดง ในวันที่ 15 กุมภาพันธ์ 2407 เจอราร์ด อาเดรียน Heineken ในปี 2384 ถึง 2436 เชื่อว่าแม่ที่ร่ำรวยของเขาจะซื้อโรงเบียร์ในอัมสเตอร์ดัม แบรนด์งานที่ได้รับความนิยมก่อตั้งขึ้นในปี 2335 ถึง 2416 ในภายหลังการว่าจ้างด็อกเตอร์เพื่อพัฒนา Heineken ยีสต์สำหรับการหมักก้นบาวาเรีย และ HBM ก่อตั้งขึ้น และเบียร์ Heineken แบรนด์แรกถูกผลิตขึ้นในปี 1875 Heineken ได้รับรางวัลเมดาเล่ดอร์ที่งานแสดงสินค้าทางทะเลระหว่างประเทศในกรุงปารีส จากนั้นก็เริ่มจัดส่งที่นั่นเป็นประจำหลังจากนั้น Heineken มียอดขายสูงสุดถึง 64,000 เฮกตาร์ หรือ 1.7 ล้านแกลลอนสหรัฐ ทำให้เป็นผู้ส่งออกรายใหญ่ที่สุด ในช่วงปีแรกๆของ Heineken ชนะใน 4 รางวัลครับ เหรียญทองที่เมไดเล่ศิลปวัตถุนานาชาติทางทะเลนิทรรศการ แสดงสินค้านานาชาติอุตสาหกรรมทางทะเลและน้ำในปารีสเดือนพฤษภาคมปี 2418 ได้ รางวัลที่ 2 เป็นรางวัลไดปูเม่ฮอนเนส ประกาศนียบัตรวิชาชีพขั้นสูงที่นานาชาติโคลูเลียนนิทรรศการในอัมสเตอร์ดัมในปี 1883 รางวัลที่ 3 เป็นแกรนด์ปริกที่กรุงปารีสนะครับ ในปีค.ศ. 1889 และรางวัลสุดท้ายเป็นรางวัลฮอสคอนคอสมุมเบดูเจอรี่ที่ปารีสในปีพ.ศ. 2443 ในปี 2556 Heineken เข้าร่วมกับผู้ผลิตเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ชั้นนำ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของคำมั่นสัญญาของผู้ผลิตในการลดการดื่มที่เป็นอันตราย ในปลายเดือนกุมภาพันธ์ 2556 Heineken หยุดผลิตขวดสีน้ำตาลที่ใช้สำหรับตลาดดัตช์ เนื่องจากสีเขียวของขวดที่ใช้เพื่อเป็นการส่งออกแล้ว ในปี 2014 Heineken ฉลองครบรอบ 150 ปี ในปี 2558 Heineken ได้รับรางวัลนักการตลาดแห่งปีจาก Creative เป็นบริษัทที่สองที่ได้รับรางวัลสองครั้ง ตั้งแต่ปี 1975 ส่วนใหญ่เบียร์ Heineken แบรนด์ที่ได้รับการต้มที่โรงเบียร์ในเนเธอร์แลนด์ ในปี 2554 มีการผลิตเบียร์ยี่ห้อ Heineken จำนวน 2.74 พันล้านลิตรทั่วโลก ในขณะที่การผลิตเบียร์ทั้งหมดของเบียร์ Heineken ทั้งหมดเป็นของกลุ่มบริษัททั้งหมดกว่า 16.46 พันล้านลิตรทั่วโลก Heineken มีจำหน่ายในกว่า 170 ประเทศ พวกเขาได้รับรวมกับแบรนด์เบียร์จำนวนมากในประเทศต่างๆ ทั่วโลก รวมถึงเม็กซิโก จีน ออสเตรเลีย และประเทศต่างๆ ในแอฟริกา Heineken เป็นเบียร์ยักษ์ใหญ่อันดับสองของโลกจากเนเธอร์แลนด์ ปรับกลยุทธ์การตลาดแบบใหม่ที่ตอบสนองต่อการเข้าถึงพฤติกรรมของผู้บริโภคมากขึ้น รวมทั้งเร่งทำกิจกรรมการตลาดที่สื่อสารกับนักดื่มอย่างใกล้ชิดในรูปแบบที่เรียกว่า Reverse Marketing ซึ่งเป็นรูปแบบการทำตลาดแบบใหม่ที่ต่างจากการตลาดรูปแบบเดิม ส่วนหนึ่งเป็นผลมาจากสื่อออนไลน์ทำให้ผู้บริโภคมีสิทธิ์ที่จะเลือกและหาเครื่องดื่มที่ตอบสนองต่อความต้องการให้ถูกใจตัวเองมากที่สุด ซึ่งเป็นจุดที่ทำให้นักการตลาดต้องกลับมาทบทวนและปรับกลยุทธ์กันขนาดใหญ่ เหมือนเช่นในงานอัมสเตอร์ดัมเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว เมื่อวอเตอร์เดสผู้อำนวยการอาวุโสระดับโลกของ Heineken กล่าวว่า คราฟต์เบียร์เป็นเบียร์โลกใหม่ ซึ่งกำลังได้รับความนิยมอย่างรวดเร็วนั้น มีจุดเด่นที่การผลิตเบียร์แบบแฮนด์เมดด้วยความประณีตและสื่อสารกับนักดื่มที่มีความชื่นชอบในตัวแบรนด์เป็นสำคัญ โดยมุ่งตอบสนองกับรสนิยมของนักดื่มที่หลากหลาย และซับซ้อนมากขึ้น ทำให้ได้ลูกค้าเฉพาะกลุ่มที่กลายเป็นแฟนอย่างเหนียวแน่น ซึ่งแตกต่างกับเบียร์ยักษ์ใหญ่ระดับโลกที่มักจะเปิดตัวด้วยแคมเปญใหญ่ๆ แล้วสื่อสารให้ผู้บริโภครับเบียร์เป็นของตัวเองเป็นอย่างไร นั่นเท่ากับนึกถึงสิ่งที่บริษัทเป็นมากกว่าการคิดผู้บริโภค ทำให้ Heineken เกิดความคิดนำแนวความคิดการตลาดแบบย้อนกลับ Reverse Marketing มาใช้ รวมไปถึงการขยายโครงการสนับสนุนของ Heineken สำหรับแบรนด์ที่มีขนาดเล็กกว่า แทนที่เมื่อก่อนจะสนับสนุนแค่การแข่งขันกีฬาสำคัญระดับโลก เหมือนเช่นที่ปัจจุบัน Heineken หันมาทำกิจกรรมในรูปแบบของไลฟ์คอนเสิร์ตที่มีขนาดเล็กและการชิมเบียร์ตามผับตามบาร์ ไม่เบียร์ Heineken ไม่ใช่เบียร์ แต่ทำไมขายด้วยแบรนด์เบียร์ เป็นรุก Heineken 0.0 ต่อยอดจากความแข็งแรงของแบรนด์ในการออกเครื่องดื่ม New Segment ที่เรียกว่าเครื่องดื่มมอลต์ไม่มีแอลกอฮอล์ Heineken 0.0 หรือในชื่อสากลว่า Heineken Zero Zero โดยทาง Heineken ยืนยันว่าเครื่องดื่มตัวนี้ไม่ใช่เบียร์ แต่เป็นวัฒนธรรมใหม่ทางการดื่ม ที่กลุ่ม Heineken มองเห็นเทรนด์และศึกษาช่องว่างของตลาดมาตลอด 7 ปี ก่อนจะส่งสินค้าจากฟิลิปปินส์เริ่มทำตลาดทั่วโลกมาตั้งแต่ปี 2017 จนปัจจุบันทำไปแล้วกว่า 38 ประเทศทั่วโลก ซึ่งผลตอบรับแต่ละประเทศถือว่าประสบความสำเร็จเป็นอย่างดี สำหรับไทย ถือว่าเป็นประเทศที่สองในเอเชียแปซิฟิกที่มีการทำตลาด Heineken 0.0 รองจากสิงคโปร์ที่มีการวางตลาดไปก่อนหน้าเมื่อเดือนพฤศจิกาช่วงปลายปีที่ผ่านมา โดยจะเริ่มกระจายสินค้าไปตามช่องทางที่แบรนด์ Heineken ทำตลาดในปัจจุบันทั้ง On Premise และ Off Premise ตั้งแต่กลางเดือนมีนาคมนี้เป็นต้นไป ส่วนความคาดหวังจากการตลาดในครั้งนี้นั้น ทาง Heineken มองว่ายังเร็วเกินไปที่จะตอบ เนื่องจากยังเป็นตลาดที่ใหม่มาก อาจจะต้องขอประเมินการตอบรับจากตลาดในช่วงปีแรกก่อน จึงให้ผลที่ชัดเจนมากกว่านี้ สำหรับที่ผ่านมา รายละเอียดของการออกแบบตัวใหม่จากแบรนด์ Heineken ในครั้งนี้นั้น คุณเมาฮาเกเมบูม ฟานเวล ผู้อำนวยการแบรนด์ Heineken ระดับโลก ภูมิภาคประจำเอเชียแปซิฟิก ให้ข้อมูลว่า Heineken 0.0 ผลิตขึ้นเพื่อตอบรับความต้องการของผู้บริโภค และสอดคล้องกับเทรนด์ในการบริโภคแอลกอฮอล์แบบพอเหมาะพอควร ประกอบกับการเติบโตอย่างแข็งแกร่งของกลุ่มเครื่องดื่มประเภท 0.0 ในยุโรปและรัสเซีย โดยตั้งแต่ปี 2010 ถึง 2015 กลุ่มเครื่องดื่ม 0.0 มีการเติบโตประมาณ 5% ต่อปี การเติบโตดังกล่าวสะท้อนถึงศักยภาพของตลาดกลุ่มเครื่องประเภท 0.0 จะมีความสำคัญมากขึ้นเรื่อยๆ ประกอบกับเทรนด์ผู้บริโภคที่ Heineken มองเห็นโดยเฉพาะ การสำรวจจากกลุ่มวัยรุ่นที่ 69% มีความเชื่อว่า จะสามารถประสบความสำเร็จในอาชีพได้ ต้องทำงานหนักให้มากกว่ารุ่นพ่อแม่ทำมา อีก 97% ของคนกลุ่มนี้ที่เชื่อว่าการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์มากเกินไป จะทำให้พลาดโอกาสในการพบกับหนุ่มสาวในฝันหรือคนที่ใช่ในอนาคต และอีก 71% จะให้ความสำคัญกับการ ใช้ชีวิตแบบพอดีพอดีหรืออยู่บนทางสายกลาง และเมื่อมาพิจารณาถึงความต้องการ และสิ่งที่ผู้บริโภคคนไทยในความสำคัญ ในการเลือกเครื่องดื่มเพื่อบริโภคจะพบว่า 54% ให้ความสำคัญกับปริมาณน้ำตาลที่ผสมอยู่ 66% ให้ความสำคัญกับปริมาณแคลอรี่ที่ได้รับ 98% ต้องการส่วนผสมที่มาจากธรรมชาติ รวมทั้งยังพบว่า 15% ของผู้บริโภคที่เคยดื่มเบียร์ แต่ต้องหยุดดื่มลงไปเพราะมีปัญหาในเรื่องสุขภาพ จากการศึกษาและเก็บข้อมูลต่างๆ ทั้งเทรนด์ตลาดพฤติกรรมและโอกาสเห็นได้ชัดว่าผู้บริโภคกำลังหาสิ่งที่เรียกว่า Healthy Balance Lifestyle หรือวิถี ชีวิตที่อยู่บนความพอเหมาะพอควร นำมาสู่การเปิดตัว Heineken 0.0 ที่ตอบโจทย์เทรนด์ที่ผู้บริโภคต้องการ เพราะไม่มีแอลกอฮอล์ผลิตจากธรรมชาติ และแคลอรี่ต่ำเพียง 69% ต่อขวด เพราะไม่มีการเติมน้ำตาล โดยโจทย์สำคัญที่ทาง Heineken ให้กับ บรูว์มาสเตอร์ ในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ คือการรักษาความเป็นเบียร์พรีเมียม รวมทั้งกลิ่นและรสชาติแบบ Heineken ไว้ โดยที่ไม่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์ Heineken 0.0 ไม่ใช่เบียร์ แต่ทำทุกอย่างเหมือนเบียร์ คุณอีลินโล ผู้อำนวยการฝ่ายตลาดกลุ่มบริษัท TAP ไทยเอเชียแปซิฟิก แบรนด์แม่อย่าง Heineken คือโอกาสในการทำตลาด ที่มากขึ้น เนื่องจากฐานะของการเป็นเครื่องดื่มมอลต์ที่ไม่มีแอลกอฮอล์ ทำให้โอกาสในการดื่มของผู้บริโภคมีหลากหลายมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นช่วงระยะวันหรือในมื้ออากาศ ร้อน เย็น อาหารกลางวัน ระหว่างการออกกำลังกายในยิม รวมทั้ง สามารถดื่มในที่ทำงานได้ ซึ่งที่ทำงานส่วนใหญ่มักไม่อนุญาตให้ดื่มเบียร์ในเวลาทำงาน แต่เมื่อ Heineken 0.0 ไม่ใช่เบียร์ รวมทั้งไม่มีแอลกอฮอล์ ดื่มแล้วไม่เมา จึงไม่ใช่ข้อจำกัดที่จะเป็นแอลกอฮอล์ที่วางไว้บนโต๊ะทำงานในระหว่างวัน ไม่เว้นแม้แต่การดื่มแล้วสามารถขับรถหรือยานพาหนะได้ตามปกติ เพราะทาง Heineken ยืนยันมาว่าสามารถผ่านด่านต่างๆได้แบบอย่างหายห่วงอย่างแน่นอน ดังนั้นจะพบว่า Heineken 0.0 สามารถดื่มได้ ซึ่งเป็นข้อจำกัดที่แบรนด์แม่อย่าง Heineken ไม่สามารถทำได้ หรือแม้แต่คนเคยดื่มแอลกอฮอล์แล้วต้องเลิกดื่มไปด้วยปัญหาสุขภาพก็สามารถกลับมาดื่ม Heineken 0.0 ได้เช่นกัน สิ่งท้าทายสำคัญในการทำการตลาดประเทศไทยของ Heineken 0.0 ในครั้งนี้คือ การสื่อสารให้ตลาดและผู้บริโภคมีความเข้าใจใน product หรือเครื่องดื่มมอลต์ที่ไม่มีแอลกอฮอล์ว่าไม่ใช่เบียร์ และมีความแตกต่างจากเบียร์อย่างไร นอกจากนี้ยังมีเรื่องข้อกฎหมาย หรือกฎระเบียบที่ใช้ในการควบคุมการทำตลาดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ที่ต้องศึกษาให้เข้าใจอย่างถ่องแท้ ซึ่งในข้อนี้ทาง Heineken ไม่หนักใจเท่าข้อเลย เนื่องจากตัว product ที่ไม่ใช่เบียร์ไม่ใช่ category หรือ segment ใหม่ของเบียร์ แต่เป็นอีกหนึ่ง product ภายใต้แบรนด์ของ Heineken เท่านั้น ประกอบกับข้อกฎหมายของไทยเอง ก็มีความคล้ายคลึงกับเนเธอร์แลนด์ ซึ่งเป็นบ้านเกิดของ Heineken ด้วย จึงสามารถนำมาเป็นหนึ่งใน Best Practice เพื่อใช้ในการทำการตลาดในประเทศไทยได้เช่นกัน ผมก็ขอจบการรายงานเรื่องบริษัท Heineken เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ